มาดูกันนะครับว่าใครจะเข้าไปชิงนะครับกับทีมเชอรี่นะครับคุณยอมแล้วนะ น้องภูมิแล้ว ก็มีน้องเบอร์สองครับน้องพายครับ Alexander Ty MANOIU นะ จับบอลลูกนี้เลยครับ อย่างเป็นของทีมมาดามติครับเลี้ยงบอลขึ้นมา เลี้ยงบอลขึ้นมาจ่ายให้น้องสันหยอดสองคะแนนลงไปครับแม่ เปิดสกอร์ด้วยทีมมาดามติ เลี้ยงบอลขึ้นมาโดยป๊อปอายส่งมาให้สันสันขึ้นมา reverse สองคะแนนครับ เบสไลน์ครับป๊อปอายยิงสามไม่ได้ นำห่างไปเจ็ดต่อศูนย์ครับตอนนี้ครับ บอลที่เฟรดดี้ริช ส่งส่งมาให้น้องทีมสองสองคะแนนลงไป คุณเอกคุณเอกข้ามมาวางสอดมาให้กับคุณโอมยิงสองคะแนนลงไปครับแม่ โอ้โหเป็นพี่ดิน ส่งมาให้กับเฟรดดี้เฟรดดี้เดินล้วงบอลครับ ส่งมาให้กับบาสบาสขึ้นมาเลยบอลสองคะแนน เอาละครับแม่ทีม บอกพี่บาสมาดามจีสู้ๆครับส่งมาเฟรดดี้ริชส่งมาให้กับน้องภูมิยัดมาให้ทีมสองคะแนนลงไปครับ คะแนนตีตื้นกันยาวมาลูกนี้ ยัดมาให้กับน้องบอยเรียบร้อยครับอีกสองคะแนนครับโอ้โห การประสานงานที่ดีครับของทีมมาดามจีครับส่งมาให้เฟรดดี้เฟรดดี้บอลมาหนึ่งทีจ่ายให้กับโอมชนาทิพย์ส่งมาให้น้องฮิม ส่งมาให้น้องพาย น้องพายไปครับข้ามมาที่เบสไลน์ขึ้นมาวางลูกนี้อ้าว ไปฟาวไปนะฮะ เก็บหนึ่งคะแนนลงไปครับน้องพาย สองไม่ลงครับ เก็บได้โดยน้องโอมน้องโอมใส่ไปตรงนี้ ยัง ลูกโทษเป็นไงครับไม่ลงครับยัง rebound ได้โดยน้องพิม ส่งมาให้เฟรดดี้เฟรดดี้ขึ้นมาจับยิงสองคะแนนเช็ดแป้นลงไปครับ คุณเอกเจาะ ส่งมาให้สายยิงสองคะแนนเร็วลูกนี้ไม่ลง rebound ได้โอมชนาทิพย์ให้เฟรดดี้ส่งมาให้ฮิมขึ้นมาเลลูกนี้เรียบร้อย ไม่ลง ยังได้อยู่ที่น้องชาย น้องชายว่าไงครับส่งมาให้กับเฟรดดี้ยิงสามไป คะแนนกลับมาเสมอกันนะครับที่ยี่สิบ ข้ามมาลูกนี้วาง อย่างก่อนบอลจะเป็นของมาดามจีครับส่งมาให้คุณบาส คุณบาสไม่ยิงครับส่งให้สารยิงสามไม่ไม่ถึงครับ บอลส่งให้เฟรดดี้ส่งให้กับทีม ทัชดาวน์ลูกนี้ครับโอ้โห คะแนนกลับพลิกมานำแล้วนะครับกับ CT Tiger นะครับ ที่ห้าสิบหนึ่งวินาทีครับผมสปอต ส่งมาลูกนี้ไปครับอยู่ที่คุณเอกจ่ายมาให้น้องสันน้องสันดันทีหนึ่งโดนบอลลูกนี้แม่มาจากไหนไม่รู้ ส่งให้กับหมอนี่โดนตัดบอลออกไปฮะ บอลอยู่ที่เฟรดดี้ โอ้ขอบคุณครับผม ส่งไปที่โอมชนาทิพย์สองคะแนนลงไปครับแม่ มาให้โอมชนาทิพย์ไม่ได้ครับ โดนที่พี่โต้งครับพี่โต้งส่งเอาโดนตัดบอลที่เฟรดดี้ลิสเฟรดดี้ลิสมาเลบอลสองคะแนนลงไป ส่งมาหมายเลขสิบสอง เรียงบอลมาส่งมาให้น้องชายยิงสามไม่ไป เอาครับ เก็บสามคะแนนไป คุณเอกเลี้ยง นี้ไม่ได้ครับบอลหลุดมาให้เฟรดดี้เฟรดดี้ขึ้นมาเลยสองคะแนนลงไป พลิกมาลูกนี้ส่งให้บอลบอลส่งให้พี่โต้งยิงสามไม่ลงครับบอลเก็บได้ครับส่งให้เฟรดดี้ลิสเฟรดดี้ลิสสองลอดขามาลูกนี้ ไม่ได้ครับส่งให้ทายทายยิงลูกนี้ มาดามจีส่งให้กับน้องเต้ย เต้ยสะดุดนิดนึงครับส่งมาให้เฟรดดี้เฟรดดี้ส่งให้น้องชายขึ้นมาเองเลย เรียบร้อย เก็บไปอีกสองคะแนนครับที่เอกครับ เอกเลี้ยงบอลมาจ่ายมาลูกนี้โดนบล็อกอีกแล้วฮะ สามทีนึงไม่ได้ครับจับดีบอลได้โดยฮิม ฮิมเลี้ยงบอลค่อยหลังมาให้กับเฟรดดี้เฟรดดี้ส่งให้ฮิมคืน ไม่มีครับเล่นกันต่อไปครับก็ไม่ว่าอะไร เก็บไปสองคะแนนโดยน้องโอมรอบทีมฮะ ชนะเข้าชิงครับแพ้ตกรอบเฮ้ยแพ้ที่สามต่อไปครับส่งให้โอมชนะทิพย์ ไปอีกสองคะแนนฮะ อีกสามคะแนน ไม่ลงครับจาก rebound ได้ส่งให้น้องพาย ไป ครับแม่ มาตรฐานนะเนี่ย เด็กบอลขึ้นมาครับส่งมาที่ ยิงสามถึง ยัง rebound ได้เลยครับคุณโอ้เรียบเรียบร้อย เฮ้ยยัดไม้สันสันลองทีนึง ไม่ได้ครับ ตัดมาเฟดไว้ได้ไหมไม่ได้ครับโดนตัดบอลไปครับส่งมาที่น้องพาย น้องพายมาที่เบสไลน์ลองยิงสามคะแนน ยิงแบบเคอรี่ เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีห้าสิบห้าวินาที อยู่ที่น้องทีมครับ น้องทีมส่งให้น้องไทยยิงสามคะแนนไปไป โอ้โห โอ้โห บอลมาให้กับคุณพระเอาคุณบอล เฟดดี้ส่งมาให้ยิมมาเดียวลูกนี้ขึ้นมา โอ้ สแลบลงไปครับลูกนี้ครับสำหรับน้องฮิมนะ มีการขอเวลานอกครับเมื่อกี้ มาดามจินะฮะส่งมาให้กับเอก แล้วจ่ายมาตรงนี้โอ้โดนจับไปครับส่งมาเลี้ยงบอลขึ้นมาน้องฮิม ส่งมาให้เฟรดดี้ส่งมาให้น้องพายยิงแล้วยิงสามคะแนน โอ้โห ไปเฟรด เฟรดดี้ส่งให้น้องพาย น้องพายเป็นไงฮะน้องพายพลิกตัวมา จับยิงสองคะแนนโอ้โห สองคะแนนลงไปครับ อยู่ที่สองครับ
มันส่งมาบอกฉันบอกว่า
เสียบไปครับเก็บลงไปครับผม เก็บบอลมาจ่ายบอลที่น้องจี น้องจีส่งมาคุณกิ้วยิงสามคะแนนเรียบร้อยครับแม่ ฉายาเขาคือยิงอย่างกิ้วครับด้วยสกอร์ครับสิบห้าต่อยี่สิบสี่นะครับ พักครึ่งเวลาครับเดี๋ยวชมต่อใน quarter ท้าย ตอนนี้ครับเก้านาทีสี่สิบวินาทีครับอยู่บนยิปเรดี้ เรดี้ cross มาลูกนี้ขึ้นมาวาง จะอีกสองคะแนนนะ ครับมาคอมเมนต์กันใหม่นะ ส่งมาให้กับคุณกิ้วคุณกิ้วส่งมาเบอร์สิบสองหยอดลงไป นะครับอยู่ที่เฟรดดี้ เฟรดดี้ cross cross ลงมาหนึ่งโอ้โหโอ้โห จ่ายบอลลอดขาไปที่สองยิงลูกนี้ เฟรดดี้ยิงสามไปไป โอ้โห นี่ใส่กระสุนรัวๆครับ บอลอยู่เฟรดดี้ส่งมาให้น้องภูมิยิงสองคะแนน เรียบร้อยครับ ยิงสามลูกนี้โอ้โห แหม่เฟรดดี้เนี่ย ครับคุณนุกกี้ครับบอกว่า เอฟ ซี ที บางกรวยครับ <laughs> ตามมาแซวนะครับตามมาแซวครับผม <laughs> อ่าเรายิงเฟรดดี้ครับเฟรดดี้ยิงโลโก้นี้ไปไป โอ้โหแม่ <laughs> ส่งมาให้ทีที หลอกมาให้ทีทียิงสามคะแนนไปไป ครับเสียบอลที่เบสไลน์จ่ายให้มอเต้ หลุดไปครับ ส่งมาให้กับเจ้าทีเจ้าทีเลนบอลสองคะแนนลงไปครับ ครับอยู่ที่จิงกิ้วครับส่งมาให้กับโอชนาทิพย์ส่งมาให้น้องทีโมเตอร์ลูกนี้สองคะแนนลงไป ส่งให้กับโอชนาทิพย์โอชนาทิพย์เลี้ยงขึ้นมาเองขึ้นมาเตะบอลสองคะแนน ลงไปครับมอเต้นี่กับสะดุ้งเลย แอบ โดนสามคะแนนดีครับคุณภูมิเนี่ย ตรงนี้หมอ เค ดีเมืองไทยครับโอ้จากคุณซีเนียร์นะ ตามบอลมารีเวิร์สสุดนี้โอ้โห เก็บไปอีกสองคะแนนกิ้ว ส่งมาให้โอชนาทิพย์ยูโรเสร็จมาเองลูกนี้ไม่ลงยังมีบอลได้สามลูกนี้เรียบร้อย ลาย โด่งยิงสามคะแนน ไม่ลงครับปัดเข้ามา อยู่ที่แปดสิบเจ็ดยกให้กับพี่โต้งอีกครั้งหนึ่ง พี่โต้งยิงสามได้แล้ว ครับ ชิงชนะเลิศนะครับ กับทีมเชอรินนะครับผม เดี๋ยวกลับมาชมครับในแมตช์ชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ครับ กลับเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ